ปัญหากับมันเกี่ยวกับการเคล็ดเมื่อยคือข้อเข้าข้างขวามันจะติดแล้วก็ไล่ข้างขวา จะยกไม่กล้ขึ้น ครับถึงกวางอยู่หลายเดือน กวางอยู่หลายเดือน ก่อนที่ จะสั่งซื้อนะคิดว่าจะลองดูก่อนว่าเราก็รักษาอื่นมามากเลย ถึงก็จะลองดู DLC ครับตอนนั้นเดี๋ยวก็ตัดสินใจซื้อ5 กล่องเลยเพราะเขามีโปรโมชั่น เราต้องการว่าให้พุทธตอนนี้ก็10 กว่ากล่องเลยกินก็อาการดีขึ้นไม่ปวดเมื่อยนอนหลับ จากที่ แขนยกไม่ได้ก็ยกได้ดีแต่ขายังมีอยู่มั่งนิดหน่อยแต่ก็เดินได้ดีว่าแต่เด็กไม่ต้องกระปิกกระปิกเลยแขนนี่ยกได้เกือบสุด ตอนนั้นจะยกไม่ได้ อ๋อคุณที่จะกินตอนก็ให้ทดลองซื้อมาดู จาก5 กล่องมันจะเห็นผลเร็วกว่าที่เราจะกินทีละกล่องทีละกล่อง ซื้อทีเดียวว่ากล่องก็มีโปรโมชั่นแหละก็มันก็ถูกกว่ากล่องเดียวใครที่มีปัญหา กับผมเช่นปวดเข่าปวดไหล่แบบนี้ปวดเมื่อยตามร่างกายให้ลองซื้อมากินดู จะดีมากทีเดียว